ไอ้ก็เป็นคนดูแลผู้หญิงจริง อีดิมอะไรเนี่ยแก๊งคอทาเลนเอ้ยแก๊งอะไรนะ
ตรงล่างข้างบนมันก็ไม่ได้ไง
เจ้าและแม่อาจจะรอดได้จากอาหารป่าแต่บางชนิดก็อันตรายอย่าลองทำหากไม่มีผู้ควบคุมที่เชี่ยวชาญ จอร์จ เจมส์เป็นนักล่าตัวพ่อจากแดนไกลของนิวซีแลนด์
อาวุธโปรดของผมคงจะเป็นธนูขนาดใหญ่ มีอาหารมากมายให้กินถ้าคุณรู้ว่าจะไปเอามันมายังไง
แมตต์ เทบัตเป็นเชฟชาวอังกฤษที่รักการออกหาอาหารป่า
ไปไหน อ้าวเฮ้ยหลับ ยัง
ไปสตูดิโอเนี่ยไปครั้งแรกเลยสตูดิโอรายการพี่ลิงเนี่ย
ครับ
โอ้โหใหม่ทุกอย่างเลยเส้นทางก็ใหม่ สตูก็ใหม่รายการก็ใหม่
ชื่อรายการอะไรนะ
พ่อบ้านงานเข้า
โอ้โห
ศิลปินคนแรกที่เปิดรายการคือบูบูพ่อบ้านงานเข้า
เออ อือหือ แล้วเขาไปถ่ายที่ไหนกัน ยังเมื่อเช้าไปทำงานมานะง่วงง่วงง่วงอืม
เขาไปถ่ายที่เนี่ยสตูดิโอใหม่เดี๋ยวเราไปเจอพร้อมกันนี่แหละว่า มันอยู่ตรงไหนหลายๆคนก็จะรู้จักสตูใหญ่ๆสตู Workpoint สตูกรุงเทพสตูมูนสตาร์สตูมนตรีอะไรเงี้ยแต่เนี่ยสตูใหม่เดี๋ยวดูกัน
อืม อือฮึ
ในกรุงเทพมีหลายสตูที่ทำรายการ
ครับ
เนี่ยอันใหม่เนี่ยเพิ่งเคยมาเนี่ย
อือฮึแล้วพอถ่ายเสร็จแล้วไปไหนต่อเนี่ย
ไปเข้าป่านะคะก็ติดตามนะคะไปเข้าป่าวันนี้เราจะไปนอนเต็นท์กันนะคะให้ทาก
ครับ
แดกขานะคะ
นี่คือการนอนครั้งแรกเหรอหรือยังไง
เป็นการนอนครั้งแรกที่อยู่ในป่าแต่ว่าเข้าป่าบ่อยแล้วนะคะ
อ๋อ
เกิดก็เกิดบนภูเขาแล้วก็
อือฮะ
เติบโตกับลำธาร
อ๋อคือเกิด
แล้วก็หากินกับต้นไม้
อันนี้คือเกิดบนภูเขานี่คือเต่าตะหนุหรืออะไร
กิ้งกือยักษ์
อ๋อกิ้งกือยักษ์
มีหลายขานะคะ
<laughs> เออแล้วในลำธารนะครับ
อันนะ
ในลำธารนะ
ก็หากินตามปูตามเนี่ยวันนี้จะตกเบ็ดให้ดูนะ
โอ้ตกเบ็ด
ตกเบ็ดหาปูหาปลาหาหอยหาอะไรมาย่างกินแบบทำชีวิตเป็นชาวประมงนะคะ
เออ เดี๋ยวทำไมเราไม่ซื้อในตลาดไปอ่ะ เอาหลับหลับอย่าเพิ่ง <laughs> ทำไมหลับบ่อยจังวะ
ง่วงนอนไม่ได้กินกาแฟเลยวันนี้
เออ อ๋ออ๋อปกตินางจะกินกาแฟแล้วนางจะดีดนางจะโอ้โหนางจะ alert เยอะมากอ๋อทำไมไปเร็วอ๋อเอาแล้วเอาแล้ว เอก โอ้ my god
Oh my god, oh my god.
มีคุณอยู่ในวิดีโอด้วยนะคุณอย่าลืมไปแชร์วิดีโอนะ เพราะว่าคุณต้องเสียค่าตัวตากล้องเด้อโอ้ my god เด้อ
แล้วก็ถ่ายเองด้วยนะ
เออ อย่าลืมจ่ายด้วยเด้อ
ยังไงถ้าลองถามค่ะเดี๋ยวฉันไปถามให้แล้วกันว่าข้าวนั้นก็จะรู้ว่ามันเท่าไหร่ฉันก็อยากรู้
เฮ้ยโห อย่างวันนี้
ขาดีค่ะ
ครับผมเยี่ยมไปเลยกูนะครับผม โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมงาน
เออเสร็จแล้วจ้ะ
ตอนนี้เวลากี่โมงเนี่ย
5:42 นาทีอ่ะ
แล้วในนี้บอกกี่โมง
ถึงทุ่ม16 นาทีเลยชั่วโมง30โอ้โห ช็อกเลยสิ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ลาดพร้าว
อยู่ที่ลาดพร้าว
แล้วเต็นท์กลางยัง
ยังไม่กลาง
<laughs>
ไม่รู้ว่าไอ้แค่ไอ้ฟูต้องช่วยแล้วล่ะ
แล้วเมื่อกี้นี่น้องบอกว่าเสือลงมาแล้ว
เสือลงมาแล้ว
โอ้เจ้าหน้าที่เขาแจ้งมา
ไม่ใช่ให้เสือแก้ว
อ๋อโอเค
ตอนนี้อยู่ตรง รังสิตคลอง15ค่ะพระอาทิตย์เริ่มไล่ตูดเรามาแล้วค่ะก็ โอ้ย ใจเต้นตุ่มๆต่อมๆนะคะเพราะว่าอยากไปถึงไวๆแล้วก็ไม่อยากให้มันมืดนะคะ
คือตอนนี้เรายังไม่ได้กางเต็นท์ด้วย
ใช่
ปัญหาคือเรายังไม่ได้กางเต็นท์ด้วยแล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่เราจะไปพักเนี่ยบอกว่า ตอนนี้เขาจะ
ปิดแล้ว
ปิดทางขึ้นแล้ว ทีเนี้ยมันอีก31นาทีเนี่ย เราก็จะไปถึงแต่ตอนเนี้ย ปัญหาคือเต็นท์เราก็ยังไม่ได้กางเส้นทางเราก็ยังไม่เคยไป
แต่เราไม่กลัวค่ะเพราะว่าเรามีพรรคพวก <laughs> ไอ้ฟูไอ้แก้วต้องช่วยเราแน่ถ้าเราไม่ช่วยเราเราก็ไม่ได้นอนแน่
ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรกินเลยนะฮะเราต้องซื้อของเข้าไปก่อน เราไม่มีเวลาแล้วเด้อโอเคแป๊บหนึ่ง แล้วก็เป็นเวลาเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ทุ่ม53แล้วค่ะ อีก4 นาทีนะ จะถึงที่หมายค่ะมืดมืดมาก ข้างนอกมืดมากไม่เห็นอะไรก็นะคะไม่เห็นอะไรเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห อีก4 นาทีค่อยๆไปค่ะ
ตอนนี้สถานที่เขาบอกว่าเขาจะปิดแล้วด้วย
เขาปิดแล้วด้วยไม่ใช่จะปิดเขาปิดแล้วแต่เขารอเรา
เราก็ต้อง
เราก็ต้องเนี่ยค่ะ
เราก็รีบแล้วอ่ะ
รีบแล้วทั้งทำงานทั้งแวะซื้อของทั้งอะไรต่างๆนานานี่แหละ
แล้วมันเป็นครั้งแรกนะที่เรามากางเต็นท์ด้วยไงเราก็
ไม่เป็นไร เราอาจจะไม่เห็นกลางคืนเขาเลยพระอาทิตย์ตกดินไม่เห็นแต่เราจะ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ โอเคไป
อันนี้จากไหนดีดีไอดีเทคลอนเหรอ
เกียร์ชัวร์เกียร์ชัวร์
อ่ะ
900นี่นะ
ไหนพี่
900กลัวถ้าแรปเตอร์ออกไม่ได้กูออกไม่ได้แน่
มึงนี่รู้เยอะไอ้เกียร์
ไอ้เหี้ยได้ดักด้วย
มึงเห็นขา
ไม่ได้นอนบ่อ
เมื่อมาถึง ผมก็เริ่มก่อไฟครับ แล้วก็ทำในสิ่งที่ผมถนัดนั่นก็คืออาหารครับ
อังเนี่ย
วันนี้ ผมเลือกที่จะทำเมนูต้มหางหมู เมนูนี้จะทำให้เรามีน้ำซุปไว้ทำอาหารตอนเช้าครับ
ที่ทำงานห้องข่าวมัน ว่า แค่ไหน มันจะไม่มีความแบบ ที่สำคัญ
มันแต่มันโมจากไง
เนี่ยผมอยากให้พี่มาตรงนี้แหละ ไม่มีใครเบรก
พี่นี่แหละ
มันก๊อปจะเอาละ
ไฟมันแรง
เมื่อกี้นี่เอาไฟนี่ไปส่องแล้วก็อาบน้ำกันผู้ชาย
เลยครับ
ผมรีบกินอีก
กินไปดิ นี่มันเกิดจากไหน
ไอ้ก๊อฟเป็นคนดูแลผู้หญิงจริง
เรามั่วจริง
อันไหน
ความเป็นจริงจังก็ไม่ใช่สิ
ไม่น่าจะได้ครับ
ไอ้กูจับตลาดได้
อยากเรียนเบส จำไม่มี
ฮะ ลงได้มาแล้ว
เปิดเนี่ย เปิดเนี่ยแล้วก็โยนไว้ตรงกลางมันมีใบขาวๆอยู่ นั่นเปิดเลยเปิดเลย นี่กูนอนดูกัดทั้งคืนแล้ว
ไม่พี่มัดแต่นี่
ตรงนี้
ห้าคน
ผมขอเอาใบยี่หร่าต้มไปหน่อยได้ป่ะ
อยู่ก็โปรยลงไปหน่อยโอ้โหใส่ซะน้อยเลยทิศ
จุ่มจริงนี่หว่า
จุ่มจริง เฮ้ยจุ่มเนื้อจริง
ที่กิน
อยู่แถวบ้าน
กินหรอก
นี่
ไปไม่ได้ด้วยเฮียชีวิตกูอะ
เดี๋ยวนะโอ้ไป
ตอนออกอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวเราจะ <laughs> ไปนอนกันนะคะเดี๋ยวเราไปใส่ชุดนอน <laughs> เราไปใส่ชุดนอนกันนะคะ
ผมยังอยู่
อุ้ยทำไมหน้าในตอนเนี้ยหน้าตอนเที่ยงคืนเหมือนฝรั่งมากเลย
What?
หมายถึงฝรั่งที่เป็นผลไม้นะ โอ้ย เนี่ยเต็นท์เราก็ส่องที่เต็นท์ไปสิ นี่ นี่ นะ เดี๋ยวนะ อึ๊บโอ้ยอุ้ย อุ้ยโคตรโอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้เป็นที่นอนแบบหนามากนะคะนี่ที่นอนเรานะคะเป็นแบบหนามากนะคะ อุ้ยหัวชนข้างบนแล้วอ่ะ <laughs> หัวชนข้างบนนะกอย อุ้ยมีแมงเข้ามาด้วยนะ นี่แมงเข้ามานะ ว้าย มืดเลยกอย มืดมืด เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดก่อนนะคะแล้วก็ คืนนี้ฝันดีนะคะ แล้วนี่เราก็จะนอนหลับในเต็นท์เรานี่แหละค่ะวันนี้นอนในเต็นท์นะคะ ก่อนทิ้งท้ายวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ดู EP นี้นะคะแล้วก็ถ้าเรามีโอกาสไปที่ไหนเราก็จะบอกอีกทีแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ดูเป็น EP แบบนี้สนุกสนานในการดำเนินชีวิตไปนะคะอย่าลืมนะคะความสุขของเราไม่ต้องให้ใครกำหนดค่ะเรากำหนดเองนะคะไม่ว่าจะเป็นความสุขตัวเองความสุขของแฟนหรือความสุขครอบครัว เราเท่านั้นนะคะที่จะเป็นคนดำเนินและขีดชะตาชีวิตไปในเรื่องของความสุขค่ะอย่าให้ใครกำหนดนะคะกำหนดเองได้กำหนดแต่ว่าอย่าไปเดือดร้อนใครนะคะคุณนายนะคะ บายบาย
เหลือเราสองคนแล้วนะ อย่าอ่อนแอ ผมว่าคุณไม่ไหวผมก็ไปนอนนะ
เปิดอีกอะ
คุณไม่ไหวผมก็ไปนอน
พี่พูดเองนะ
ครับ ผมว่าคุณพักผ่อนพอแล้ว ผมว่าคุณพักผ่อนพอแล้ว ผมว่า เอาง่ายๆนะคุณกับผมเนี่ย ไม่ต้องอะไรนะ เอาปล่อยยิงฉุบกันไหม เอาเสมอกันเนี่ย ต่างคนต่างนอนไหม
ได้
คุณเอา เป่ายิงฉุบ ถ้าเสมอนอนคู่นะ มาเลย มา โอเค ได้ไง ผมว่าแล้ว คุณผมยังไงผมก็ไม่ยอมคุณ นี่นะ นี่คืออะไร เหมือน
เออนอน
ไป โชคดี ผมว่าเขายอมเลยไม่ยอมเลย
นอนคู่
คุณออกเท่ากันเลยผมไปเลย เฮ้ยเงี้ยไปคุณ
บันดีบันดี
โอเคไหมที่นอนโอเคไหม
ไม่ชอบแบบนี้
ทำไม
ไม่สบายเหมือนคิดถึงบ้าน
โอ้ย นี่ ซื้อที่นอนมาให้อยู่เด้อ นี่
ครับ
เฮ้ยโห
Good morning
เป็นไง
ปวดหลังเลย
เฮ้ยปวดหลังว่าอะไรที่นอน โอ้ใส่ซื้อฟูกให้ถ้าเกิดสมมติเป็นผ้าปูอย่างเดียวเป็นไงตอนนี้
ก็ปวดหลังอีก
เนี่ยเป็นไงอุ่นเนี่ยนุ่มๆนะ
อ๋อถ้ารู้แล้วทำไมนอนไม่ได้ที่จริงมันนอนดีตรงนี้นอนดีแหละ
ครับ
แต่มันร้อน มันเลยนอนไม่สบาย
อ๋อ เดี๋ยวครั้งหน้าจะซื้อ
พัดลม
พัดลมแอร์เล็กๆให้นะ
ไปเล่นน้ำนะ
เอ้าเหรอ โอเค ผมสามารถก่อไฟได้ไหมเนี่ย
ผมจะก่อไฟพระเจ้าตาเหรอ
ผมจะได้ ไออุ่นข้าวต้มให้เอาไง
ทำใหม่ดีกว่าแก๊สมีพี่ไม่ต้องก่อ
ผมมีข้าวต้มมา คุณจะอุ่นไง
เหรอ
จะอุ่นยังไงอ่ะอุ่นยังไง
นี่ไงเรามีแก๊สไง
แก๊สนี่คือเลี้ยงยุงเอ้ยโอ้โห นอกจากสิ่งที่นายเลี้ยงไว้ก็คือ
อันนี้มดเลี้ยง
มดเลี้ยงเหรอเอามาจากบ้านนะครับ
เอามาจากบ้าน
เป็นพ็อปเหรอ
จ้างเข้ามา
ไม่ดิวผมจะดิวงานกับใครต่อถ้าเกิดเป็นดิวงานให้มดมาแบบเนี้ย
ไม่มีปัญหาเลย
ดิวกับใคร
ดิวกับแก้ว
ค่าจ้างเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ค่าจ้างมดเข้าฉากเท่าไหร่
เขาไม่คิดค่าจ้างแต่เขาคิดของกินเวลาเรากินเสร็จบอกไม่ต้องเก็บเขาจะเก็บให้เอง
ครับ
เอาตัวแล้ว
เหรอคือคุยกับใครตอนที่ลุกไปอะ
ฮะ
คุยกับใครตอนที่ลุก
ไม่ได้ลุกคุยกับพี่คนเดียวหรอกไอ้ฟู
เหรอ
ให้นอนก็ไม่นอนหรอกอีกป้องหนึ่งป้องไม่เอาแล้วไม่ป้องนอนแล้วต้องนอนแล้ว ตี 2:30แล้ว
เออ
เพราะพรุ่งนี้ขับกลับไงไอ้เกียงไม่ได้ขับรถไง ไอ้เกียงมันอยู่ถึงตี 5ก็ได้มันไม่ได้ขับรถ
เอ้ายังไงแล้ว นางเงือกเหรอ
เขารอมาเล่นสี่บอกล้างจานก่อน
เหรอ เอ้า นี่ โชคดีที่เรา ทำอาหารมาตั้งแต่เมื่อวานนะ เช้านี้ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะเรามีแค่ต้ม ก็จะอุ่นนี่ เรามีประมาณ 6-7 ถุงนะฝูงพี่โป้ก็ชิวๆอยู่ แต่สายตาน่าจะไม่ไหวดูทรง เหมือนน่าจะเจ็บตาหรืออะไรเงี้ยเป็นอะไรตาเป็นอะไร ฮะ ของท่าน ทำไมหน้าผากมันไปฉีดโบท็อกซ์สักหน่อยแล้ว
ผมก็มาเลยบอกหน้าบดีได้ว่าผมเป็นน้องรัก
พี่ฟ้าเก็บแก๊สของเล็กเลยครับเอ้ยเอาเล็กแก๊สเตาเหรอแก๊สไอ้แก๊สเล็กเตา ไอ้เตาแก๊สเนี่ย เอาไม่เก็บมาเลยเนี่ย เฮ้ยพี่ตั้งค่าไว้แล้ว วันนี้ได้
กา
ครับ
ใครเหรอ
ให้หนึ่งดูได้ไหม ผมไม่อยากเอาออกมากลัว มันบดบัง
ตอนนี้ก็7 โมงเช้านะคะโอ้ยมดกัดหนักมากนะคะก็ เราอยู่ริมธารเลยนะคะ Good morning ก้อยใจ Good morning ซีเก
โอ้มีแต่ฝรั่งนะ
ใช่ค่ะ
เห็นดังแล้วมีแต่ฝรั่งวะ
นี่เรากำลังทำ อเมริกาโน่ใช่ไหมคะคุณ แก้ว
ใช่ครับ
โอ้ย นี่
เดี๋ยวฟังไปแล้ว อ๋อแบตมันจะหมด
โอ้ เราก็จะกินกาแฟโดยเสือแก้วนะคะ เหมาะจะอยู่ป่านะคะ
เต็มเลย ดี กาแฟดูไม่อ๋อนี่คือเสือแค้ว ตัวจริงอยู่นี่ใช่ไหม ก๊อฟ
เสือหัว
อุ้ยพี่บูทำอะไรคะ
ผมทำข้าวต้มมาเพราะคิดว่าตื่นเช้ามาน่าจะหิวข้าวก็เลยทำมาจากบ้าน
โอ้ my god นี่ ข้าวต้มพี่บูนะ
ข้าวต้มเผือกครับผม
อะไรนะคะ
ข้าวต้มเผือก
ข้าวต้มเผือก
แล้วก็กินกับไก่ หลน
ไก่หลน
ข้างลำธารนะทำเลย
โอ้ยมีร้องเก่ง แวะทานกาแฟไหมคะเราร้องเก่ง
มันแก่แต่ว่าของข้าวเราจะดูดีกว่าโชคดีที่เราทำกับข้าวมาทุกคนก็ตื่นมาจะได้กินข้าวเลย โอ้
แก้วแรกนี่ของไผ่ล่ะ
เหนื่อยเลย
อันนี้เรียกอะไร
นับด้วยเด้อพี่
นี่
เขานับนะนับนะ
กาแฟดิบกาแฟดิบ
อะไรอย่างเงี้ย
กาแฟดิบ
ครับ
กินแล้วปวดหัวบ่เรื่องไหน
บอคนละดิบ
อ๋อคนละดิบป่ะ
แน่ครับ
โอเคโอเค
ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคน คงไม่เคยเห็นตุ๊กกี้ ในอริยบทแบบนี้ครับ นั่นคืออยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แล้วก็สงบนิ่งครับ
นี่แกที่หมดปะ
เอ้านั่นคุกกี้หรือเปล่าอ่ะ คุกกี้หรือเปล่า
เอาเตาอีกอันไหมล่ะ หรือว่าจะกินไม่ทันนะเตาอีกอันเลยนะ
แค่นี้แหละพี่
17เลย
ไม่เอาโอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วมีนั่นอีกหรือเปล่า
ดูแลตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะดูแลตัวเองนะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ปุ๊กกี้ครับไม่ใช่ตุ๊กกี้ครับ
เก็บของเรียบร้อยแล้วค่ะ ของส่วนตัวนะคะ แต่เต็นท์ยังไม่รื้อมันจะมีอาสาจิตอาสาที่นี่มีจิตอาสา ในการเก็บเต็นท์ให้นะคะ ก็ขอบคุณจิตอาสาทุกท่าน จิตอาสาก็ไม่ต้องไปติดต่อที่ไหนนะคะเขามีนอกจากจิตอาสาเขาก็มีจิตสำนึก โอเค เก็บของไป อะไรนะคะ เสียงใครวะ
ระวังมือเด้อ
ตอนนี้เรากำลังจะกลับกรุงเทพมหานครแล้วนะคะ ก็ประสบการณ์ครั้งนี้ถือว่ามันคุ้มนะพี่บูเนาะมันคุ้มนะ ก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่หนูเกิดมาด้วย พุ่มไม้ลำธารทุ่งนาต้นไม้ใหญ่แต่บังเอิญว่านานทีแล้วกว่าเราจะไม่ได้มาเจอโอกาสแบบนี้ก็ถือว่าประสบการณ์ที่ดีมากน่ารักมากชื่นใจมากเราชุ่มชื่นมากนะคะก็ทริปหน้าจะพาไปไหน แน่นอนเรามาภูเขาละเรามาป่าละน่าจะเป็นทะเลนะอ่ะทริปหน้าจะไปทะเลไหมพี่บู
ได้หมดอะผม
ได้หมดนะคะไปทะเลกันค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆอย่าลืมนะคะความสุขของเราอย่าให้ใครกำหนดเรากำหนดเองได้สุขแบบไหนแล้วแต่ใครแล้วแต่เราค่ะวันนี้ลาไปก่อนสำหรับ EP นี้สวัสดีครับพี่บู ใครที่อยากกินอาหารอร่อยแซ่บๆนัวๆพี่น้องคะบอกได้เลยว่า add ไลน์มาเลยค่ะนี่เลย Hello Shop ค่ะโปรโมชั่นตอนนี้สำหรับน้ำปลาร้าต้มสุกอย่างดีมีอย.มีฮาลาลสะอาดมากๆ199 บาทรับไปเลย3 ขวดค่ะขนาด 400 ml นี้จะเป็นของคุณทันทีแต่ถ้าใครสั่งกับตุ๊กกี้ผ่าน LINE @Hello Shop 10% เป็นของคุณ
เหนือกลางใต้ออกตกจะส่งออกนอกโลกแล้วก็ไป ดาวอังคารจักรวาลที่ว่ากัน